ชิปปี้ศิรินทร์เปิดใจถึงรักเก่ามือที่สามเป็นคนในแวดวงเดียวกันสำหรับนางเอกสาวชิปปี้ศิรินทร์สวยสับแบบไม่เกรงใจใครเลยค่ะที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนๆก็สวยเป๊ะไปหมดเลยปัจจุบันชิปปี้เป็นนักแสดงอิสระมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดชิปปี้มาพูดคุยในรายการ Club Friday Show และมีช่วงหนึ่งที่ชิปปี้เปิดใจถึงความรักครั้งเก่าที่จบแบบไม่ค่อยสวยอยากเอาชนะไหมเวลาที่เราเจอใครเข้ามาเป็นมือที่สาม ไม่เคยเลยค่ะไม่คิดเลยค่ะไม่ว่าจะกับใครเลยก็ตามเพราะเราเชื่อเสมอว่าถ้าเกิดเขารักเราเขาต้องเป็นคนเดียวของเราไม่ใช่เธอเป็นที่หนึ่งนะแล้วมีคนนี้รับไม่ได้เหมือนทำไมถ้าคนรักเราแล้วทำไมถึงมีคนอื่นถ้ารักเรามันต้องไม่มีคนอื่นสิบางคนต้องไปดูให้ได้ว่าคนนั้นคือใครกันแน่แล้วชิปปี้ทำอย่างไรแล้วรู้อยู่แล้วค่ะว่าคนนั้นคือใครเรารู้จักด้วยนะคะคือเรารู้จักพร้อมกันค่ะเป็นคนในแวดวงเดียวกันชิปเลยยิ่งรู้สึกว่ามันหักหน้ากันเกินไปไหมเรามักจะคิดถึงเรื่องทำไมไม่ให้เกียรติฉันเลยใช่ค่ะคิดแบบนั้นเพราะว่าคือที่เพื่อนชิปไปมันเป็นที่สาธารณะคือทุกคนอยู่ที่นั่นถ้าเกิดเพื่อนเราเห็นก็ต้องมีคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเราเห็นด้วยเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเราคบกันแบบเปิดเผยคนต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแฟนเราแล้วคิดอย่างไรชิปแค่รู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติกันมากๆเลยแล้วชิปก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ชิปรับไม่ได้ถ้าต่อหน้าคนอื่นยังขนาดนี้แล้วลับหลังคนอื่นจะขนาดไหนอาการของเราหลังจากที่บอกเลิกไปเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างก็หนักมากค่ะถึงกับเป็นซึมเศร้าเลยค่ะแม้ว่าที่ผ่านมาจะเจอกับอุปสรรคแต่ทุกวันนี้ชิปปี้มีความสุขมากๆและที่สำคัญมีความรักที่ดีมากเลยค่ะ